สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ จากช่อง มณี Channel นะคะ ของน้องแอนฟิลนะคะท่านผู้ชม หลายงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขเดินดีนะคะ เข้ามาแล้วเจ็ดงวดติดนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขกับเขาสามตัวนะคะท่านผู้ชม เจ็ดแปดสองนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะตามตัวเลขแนวทางมาฝากพี่น้องค่ะ จะได้ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเลยนะคะ ว่าน้องเขียนตัวเลขให้หรือยังเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะได้แนวทาง เอ่อ เข้ากลุ่มฟรีนะคะท่านผู้ชมก็ add ไลน์มาได้นะคะท่านผู้ชม
ก็ไอติม
ค่ะวันนี้นะคะก็
ครับ
คุณหลานแล้วก็คุณตานะคะมา
กินไอติม
อีกแล้วเด้อนะคะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหลานแอนฟิลครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
แอนฟิลครับสวัสดีครับคุณลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาลิ้นเอาลิ้นมาแล้วพี่ชายกินลิ้น
เอาดิ อ๋อกิน
อืมสวัสดีครับคุณละผู้โชคดีอาจารย์อาจารย์ฟิล
สวัสดีครับก่อน เอออาจารย์ฟิวสวัสดีครับก่อนแล้วค่อยกินสวัสดีครับ
เออ
เป็นลิงเลย
หมดแต่กินแล้วลุงเนาะ
สวัสดีครับก่อนแป๊บเดียวเอง
เขา เขาปวดขาหายดีหรือยังคะลุงเมื่อวาน
โอเค น่าจะหายวันนี้น่า เห็นเขาวิ่งวิ่งนะเดินได้อย่างนี้นะ
แต่เมื่อคืนเขาปวดขามากเลยเนาะ
โอ้ยปวดสี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มเขานอนได้นวดยายเขานวดให้
บอก
ซื้อยามานวดเลยยาร้อนน่ะ นวดให้มันคลายนะ ปวดจนมันร้องไห้น่ะมันเจ็บตรงนี้
อืม ใช่เมื่อคืนเขาปวดขามากเลยเนาะ
ปวดมาก
แล้วไปถึงบ้านน่ะ ไปถึงบ้านก็นวดบ่
ไปถึงบ้านปวดตาเลยนวดให้นวดให้เขาก่อนพอนวดนวดปุ๊บเขาเจ็บเขาก็คลานไปให้ยายเขานวดต่อนะ พอดีมันเริ่มเริ่มเริ่มดีนิดๆลุงก็เลยพูดไปโอ้พูดเล่นๆนะงวดงวดต่อไปเลขมันจะอะไรเนาะ เขาก็เลยตอบ เขาพูดตอบ
อืม เขาพูดว่า
เลขมัน ต่อไปมันก็แปดสี่ห้าอยู่แล้ว
อันนี้เขาพูดบ่
อืมเขาพูดมันได้เขียนนะเขานอนน่ะเขาปวดขาน่ะ
อืม
คอยดูมันน่าสนใจแต่สี่ห้าน่ะ แต่ถ้าเป็นหลักสามตัว มันก็ไม่แน่นะ บางทีอาจจะไม่มีแปดมาบางทีก็อาจจะแปดมาแต่สี่ห้าห้าสี่
อ่าให้ลุง อ๋ออ่าให้ลุง
น่าจะน่าจะมาล่าง
เอออันนี้ก็คือตามที่เขาพูดเนาะเดี๋ยวให้ลุงเขียนไว้เลย
ตามที่ เออ ลุงคิดดูไปแล้วอย่างนี้นะ
จ้ะ
มันน่าจะมาล่างนะ
อืม ให้ลุงเขียนไว้เลยถ้าอย่างนั้นเนาะแปดสี่ห้านะลุง
ครับ แปดสี่ห้าเขียนไว้เลยเด้อ
จ้ะอันนี้อันนี้คือเขาพูด
อันนี้ เขาพูด ปวดพูดทั้งปวดขานั่นแหละแปดสี่ห้า
เขียนใหญ่ๆเลยลุง แปดสี่ห้า
มีก็ชัดแล้ว
อืม
แต่แปดสี่ห้ามันเด็กกันมันก็สวยนะ
แปดสี่
เพราะว่าสีหายหายตั้งนาน
เนาะ
สีมาครั้งเดียวเองหาย
อืม
น่าจะงวดนี้น่าสีมาประกบ
ค่ะ
แน่นอนแหละลุงตามลุงวิเคราะห์ดูนะ
จ้ะ
เขาพูดนะน่าจะแม่นนะ ถ้าแม่นอีกก็โอ้ย คือว่าเขามีเส้นจริงๆอ่ะ แปดสี่ห้า
เขียนเขียนชื่อด้วยน้องมีเซนส์น้องเอ็นฟิล
ห้าสี่แปด
น้องเอ็นฟิลเขียนข้างล่างเลยลุงตรงนี้
นี่
น้องเอ็นฟิล
น้องเอ็นฟิล
พูดให้ต่องวดแต่ยังไม่ได้เขียนให้นะลุงเนาะ
ครับ
ยังไม่ได้เขียนเด้อแต่ว่าเขาพูด
นะคะ
ครับ
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ
เอ็นฟิลสระเอเนาะ
เอ็นฟิลสระเอ
หนูกินลิ้น
กินเล่นบ่ หายปวดขาหรือยัง
นอนูนะนอนูเนี่ยไม่โทษเนาะ
นั่นแหละหายหายปวดแล้วบ่ขาน่ะ
ไม่ได้เจนอนูไม่โทษไม่เจไม่โทษ
จ้ะ ไหนหายปวดขาหรือยัง หายปวดแล้วบ่ลูก นี่ขานี่หายปวดแล้วบ่
อืม
หายดียัง
หายแล้วนะ
ไม่ไม่พูดเลย
หายยังที่ปวดเมื่อวานนะ
หายดีแล้วบ่ อืม
อืมเราจะกินมันอร่อย
มันจะกินเขาไม่พูดหรอก <chuckles> ปวดจน ร้องไห้แล้วบ่ลุง
โอ้ยร้องไห้เลยแหละ
อืม
นั่น
ลุงไปก่อนสามทุ่มลุงก็ไปสวนก่อน ยายเขา นวดให้ต่อจนเกือบห้าทุ่มอ่ะ
บ่
ถึงคลายๆเขายังชั่วเขาหลับ
นี่แหละเขาบอกว่าคนไหนที่มีองค์มีเซนส์ ถ้าสมมติว่าไม่สมมติแล้วนี่คือเรื่องจริงเลยเนาะ ถ้าบอกหวยถูกบอกเลขถูกอย่างเงี้ยเขาจะมีเอ่อจะไม่สบายนะลุงเนาะเขาจะไม่สบายเท่าที่ได้ยินมานะ
ครับครับ ครับ
อันนี้เขาก็ถ้าเล่นธรรมดาปกติ เขาก็ไม่เคยเห็นบ่นว่าปวดสักที เนาะ
ครับ
อันนี้บอกหวยถูกก็เลยมาปวดขานะคะท่านผู้ชมสงสารน้องเหมือนกันนะคะ เนี่ยห้าขวบเองนะคะนี่
เวลาบอกเลขถูกเมื่อไหร่มันถ้าไม่เป็นไข้ก็ปวดขา
อืม
คนนี้นะ
จ้ะ
เขามีเส้นคนนี้
มีเซนส์เวลาบอกหวยถูกที่ไรก็
ปวดนี่ปวดโน่นเป็นไข้มั่งก็มี
จ้ะ
อันนี้เลข งวดวันนี้บอก ลูกว่า
เขากำลังกินนะลุงเนาะเขาไม่พูดเนาะ
ครับไม่พูด
เขากำลังกินอันนี้ต่องวดนะคะ
กำลังกินกำลังเล่นนะเด็ก
พูดเมื่อคืนเมื่อวาน
คืนเมื่อวาน
นะคะนี่ วันนี้
เมื่อวานวันที่สิบเจ็ดบอก
ก็มา สิบเจ็ด
อ่า
หวยออกวันที่สิบหก
สิบหกต่องวดเลยเร็วเนาะ
จ้ะอันนี้คือพูดเนาะ
อ่าเขาพูดมันไม่ได้เขียนไม่ได้
พูดบอกยังไม่ได้เขียนเด้อนะคะ
เขานอนพูดอ่ะนอนพูดนอนเอียงอ่ะ
นอนเอียง
ตาเกาหัวนี่ตาเซ็งน่ะเอ๊ะงวดต่อไปหัวจะออกอะไรตาเกาหัวเนี่ย
อืม พูดเล่นๆใช่ไหม
เขาก็มองตามองเขาก็เลยพูดว่างวดต่อไปแปดสี่ห้าเขาว่าแปดสี่ห้าเท่านั้นแหละ
อืม แค่นี้จบ
สองครั้งพูดสองครั้งจบไม่พูดอีก
อ๋อพูดสองครั้ง อืม พูดสองครั้ง
มันมันจะออกไหมตาถามนะเขาก็คว่ำไปคว่ำมาเขาไม่พูดต่อ
อืม อันนี้คือคว่ำไปคว่ำมาไม่ตอบเลย
ประมาณนี้ ครับไม่ตอบ
ถามว่าจะออกไหม
นั่นแหละ
เขาก็นอนคว่ำไปคว่ำมา
<laughs> ตามภาษาเด็กนะ
ไม่ตอบใช่
เขาไม่ตอบก็เรื่องของเขาเนาะ
จ้ะ
เรามาบังคับเขาไม่ได้ว่าออกไม่ออก
ออกไม่ออกก็ให้เป็นแนวทางเนาะลุงเนาะ
ครับ
น้องยัง ยัง ยังเป็นเด็กอยู่
ครับยังอีกหลายวันคอยดู
จ้ะ ต้องรอ
รอหลายวันอีกถ้า
รอที่เขาจะ
เขียนหรือไม่เขียนก็แล้วแต่เขา เราไปบังคับไม่ได้
วันนี้วันอะไรนะลุงนะ วันนี้
วันนี้วันที่สิบแปด
วันพฤหัสบ่หรือวันศุกร์
วันนี้วันศุกร์ ไม่ใช่วัน
เอ๊ะมี เอฟ ซี เม้นมาว่าให้น้องขอหวยลาวกับน้อง
หวยลาว
หวยลาวหวยฮานอยอะไรอย่างเงี้ยน่ะ เขามีเอฟ
อันนี้มันจะเป็น
หนู
ไม่รู้อ่ะ
มันจะบอกหวยลาวหรือเปล่า
กินหมดแล้ว
แต่วันนี้อยู่ๆลุงก็มานี่ ลุงก็มาก็มาบอกว่าแปดสี่ห้านี่
ก็นั่นแหละ แปดสี่ห้ามันจะออกหวยลาวหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
สี่ห้ามันเนาะ
มีเอฟ ซี เม้นมาอยู่ว่า
สี่แปดสี่ห้า
แต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือไม่ทันนะนี่
ก็นั่นแหละ
เพราะว่าลุงเพิ่งมาเนาะ
เพิ่งมา
จ้ะ เพิ่งมา แอดมินก็เพิ่งมาจากทำงานด้วยนะคะ ก็ ให้ เป็นหวยลาวหวยฮานอย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
ตำลาวตำอะไรก็ตำไปนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือ อ่า แนวทางของน้องมีเซนส์น้องแอนฟิลนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ ให้นะคะ หกเจ็ดแปดสอง รัฐบาลเด้อนะคะ รัฐบาลนะคะ รัฐบาลไทยนี่แหละ สดๆนะคะ ถูกทุกตัวนะคะ บนล่าง สามตัวบน สองตัวบน สองตัวล่างหมดนะคะ จากน้องแอนฟิล
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ แต่ว่า
แม่นมาก
ค่ะ อันนี้คือเขาพูดอาจจะเป็นหวยอย่างอื่นก็ได้เนาะ
ครับ
ต่างประเทศก็ได้นะคะ ก็ถูกไม่ถูกแอดมินก็ไม่รู้อะนะคะ เพราะว่าของแบบนี้ไม่มีใครรู้เนาะลุง
ครับ
ค่ะ
โอ้ถ้ามีตังค์ช่วงนั้นนะไปวัดหลวงปู่สวงนะปิดลอตเตอรี่หลายใบนะโดน
อืม อืม
<laughs> โดนเยอะเลยเนาะเพราะว่า
ค่ะ
มั่นใจมาก เด็กอะหกเจ็ดเลขเรียง
แอดมินก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ พิมพ์รอนะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะมณี channel ช่องมณี channel แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่ง อ่า เพื่อเป็นการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาแอดมินลงคลิปไหนไป ท่านผู้ชมก็จะเห็นทุกคลิปนะคะ บางคนบางท่านว่าไม่ไม่เห็น แล้วก็มี เอฟ ซี พูดนะคะว่า อ่า ไม่เห็นลงคลิปเลย คำว่าเฮี้ยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
คือคำนี้แหละ แต่แอดมินไม่โกรธหรอก ให้ท่านผู้ชมดูให้ให้ทุกคลิปนะคะ คนอื่นก็ยังเห็นเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านอื่นๆนะคะ เขายังเห็นแต่มี เอฟ ซี คนนั้นนะคะ ที่เม้นมา ไม่ไม่เห็นจะลงคลิปเลย พอออกแล้วก็เอามาพูดอะไรประมาณนี้เรียกก็มีคำว่าเฮี้ยนะคะ ไม่เพราะเลยนะคะ พูดไม่เพราะเม้นมาไม่เพราะนะคะ ก่อน หวยออกนะคะ สามวัน สี่วัน แอดมินก็ได้ลงให้ไปแล้วนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมดูย้อนหลังก็ได้นะคะ ดูย้อนหลังเด้อนะคะ ผิดถูกแอดมินก็ไม่รู้แล้วก็อย่าด่าอย่าว่าน้องก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า
คน
น้องให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ
เราอย่าไปซีเรียสกันแบบนี้เลขแบบนี้ขนาด
ค่ะ
อันนี้
อาจารย์บางอาจารย์บางท่านก็ยังให้ไม่ถูกเลยเนาะ
ไม่ถูกอันนี้มันสามสี่งวดแล้วนะตัวตัวตรงอ่ะ
ค่ะ ใช่
เด็กคนนี้แล้วไอ้สองตัวล่างบนล่างบนอ่ะหลายหลายครั้งอ่ะ
ค่ะ
รวมมันเป็นสิบตั้งแต่อายุสามขวบสี่ขวบเนาะหัดหัดหัดพูดอ่ะ
ค่ะ
เด็กคนนี้
แต่ว่าน้องก็ให้มีผิดบ้างถูกบ้างเป็นเรื่อง
หนูอยากดูผี หนูอยาก
ครับ
ธรรมดา
ดูผี
มันก็ธรรมดา
ปกติแต่ว่าอ่าให้ถูกมาเจ็ดงวดติดแล้วนะลุงเนาะ
หนูอยากดูผี
ค่ะท่านผู้ชมก็รอติดตามนะคะ ที่น้องจะเขียนให้นะคะแอดมินบอกไม่ได้เด้อนะคะ ว่าน้องจะเขียนให้วันไหนเมื่อไหร่เท่าไหร่นะคะเนาะลุง
เปิดไฟทาง
ครับ
ไม่มีใครรู้นะคะ แม้แต่แอดมินก็ยังไม่รู้ คุณลุงก็ยังไม่รู้เนาะ
ไม่รู้
คุณตานะคะ เป็นหลานก็เป็นตาของแอนฟิวนะคะน้องแอนฟิวผู้มีเซนส์นะคะ
ตาของเอ็นฟิว
ค่ะเดี๋ยวก็รอรอติดตามนะคะ อ่าเขียนให้เมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะอ่า ไปตามตัวเลขนะคะ ของน้องมีเซนส์นะคะให้นะคะ ขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม